สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2566 ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 26 สำหรับวันที่ 26 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 4 วิ่งรูด 9 กับ 0 สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 9 2 8 0 6 6 92 เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 80 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 066 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม สำหรับ 92 แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผมมาสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับ 0880 ก็เข้านะครับผม สำหรับ 3 ตัวนะครับผมแอดมินเน้นให้อยู่ที่ 99 ออก 66 สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 28 แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ 8 วิ่งรูด 9 กับ 6 นะครับผม 8 จะมี 8 1 8 3 8 5 86 กับ 89 นะครับผม สำหรับ 9 91 93 94 แล้วก็ 97 นะครับผม 6 จะมี 61 63 64 และก็ 65 นะครับผม สำหรับในชุดกัน 87 97 แล้วก็ 67 นะครับผม สำหรับ 3 ตัว เอาชุดเบิ้ลก่อนนะครับผมเบิ้ล 88 99 แล้วก็ 22 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมมี 5 8 3 9 6 1 1 6 5 2 9 7 แล้วก็ 8 9 6 แอดมินจะสรุปให้ทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2566 เป็นชุดโค้งสุดท้ายนะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 8 วิ่งรูด 9 กับ 6 สำหรับ 8 จะมี 8 6 8 9 นะครับผม 8 3 8 1 สำหรับ 9 91 93 94แอดมินเขียน 972 ทีนะครับผมขอโทษนะครับผมเป็น 95 นะครับผม สำหรับ 6 63 64 65สำหรับในชุดกันนะครับผมจะมี 87 95 แล้วก็ 67 เบิ้ล8 8 2 2สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 583 165 แล้วก็ 869 896 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ